นี่บอกเซลฟี่ส่งมาให้ทุกเมืองเห็นบ่
สบายดีทุกคน วันนี้มาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย PKS Michael เนาะ วันนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ สิบเอ็ด เสาร์วันพุธเอ่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปดเนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด เราได้เดินทางมาเวียงจันทน์ทุกคน โอ้ย ตื่นมาแต่เช้า เจ็บคออยู่นี่นะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งเรากำลังสิออกไปส่งเอื้อยเราอยู่สนามบินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปพบกันเลย ไป Hello ทุกคน คลิปนี้ขอว่าเวียงจันทน์เด้อหากนมาฮอดสนามบิน ที่นี้แล้วก็มี มีไผแน่นี่
อายดิ
มีอีไลเท่าแล้วทุกคนเนาะ แล้วก็เอื้อย Hello ทีนี้แหละสิมีนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบอกกลับมาแล้ว
เฮ้ยว่าอย่างไร
เที่ยวหัวอยู่ Hungary เลยเป็นว่า
เขากำลังมาเอาเครื่องลง เดี๋ยวเขาจะไปใส่มานี่
ไปเช็คอิน
พวกกูเข้าไปได้สมอ ได้ได้แน่นอนมีได้
ได้เลยเข้าไปส่งเลย
เอาเนาะตอนนี้เราเขากับ สนามบินเนาะอย่าปวดป้า ห้าโมงคุณโคตรหลายเลย กำลังจะไปส่งนางมณีเราไป Hungary เมื่อข้างในห้าโมงนี่คือห้าโมงเช้า หกโมงอย่างห้าโมงเช้า
มาลิน สิไปแล้วว่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บ้า เป็นนั่นมาดีนะ
อีนั่นคือที่ไปตั้งแคมป์อยู่ป่าเนี่ยสูบมันหนุ่ม
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เขากำลังเชียร์ออกเมืองมาชานเนาะมาลินเนาะ
เขาเอาเขาเอาเมย์เขาไปนั่งอยู่ถึงปีกยนต์เนาะ
เออเพราะว่าเรา
บ่ให้เรามาเนาะ
เราบ่ได้จองเที่ยวบินนี่นำมานะเราอยากไปน้ำมานีเขาก็เลยเตะเราขึ้นไปนั่งอยู่ปีกยนต์ทุกคนเอ๊ะ
หาบ่อนเด
ฮะมัน
หาบ่อนเด
มุกหรือเปลือกหอยเน่านี่ เรากำลังมาเอาเครื่องทุกคนยังส่งยังบ่ทันแล้วซ้ำ
ต้องขึ้นไอจีให้กันเอามา follow กูละเลย
เออบอกมาไหมไอจีมันอยากเอาฝากไอจีแน่
โบโบฝาก
เอ้า
ไอ้มึงไปลิงก์ใส่เอา
โอ้ยอีนายนี่
เอาเงินว่ะ เสียเงินมึงอย่าลวง
ไผมา
เออ
ไผมา
อีกระเทย
เอียกะ
ได้มันแน่มันลอกมันลอกทายมันแน่มันอยากเข้ากล้อง
อีกระเทยอ่ะ
เออมันอยากเข้าบล็อกดัง
อ่า เดี๋ยวทุกคนพอดีเขามาเจอหมู่ของมานีอีกคนหนึ่งทุกคนเลย
มันขี้หากันแล้ว
ฮะ
มันขี้หากันแล้ว
กูละเมื่อยกับมึงเลย
มันยี่หากันแล้ว
อีเล็กกี้เบอร์
โบไทย
คุณคุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
หับค่ะ
โอ้ยเล็ก
ของโบไทย
ว่าบนการแต่งตัวสุดยอดรอเลยเล็ก กดไลค์ให้
คนขี้ร้ายโบไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาลินวันเดี๋ยวหากันเห็นได้นี่ที่คลิปตัวบักใหญ่
เดี๋ยวนี้มันหา
เออเดี๋ยว
ตั้งแต่ถึงเล็กกับขี้เกียจ
เล็กหักเขาบอ
สู้กูสิรุด
<laughs> ส่งคือสิรุด
เอาอีก
เอ๊ะอย่างนั้นนะ
จกค่ะ
ไปไปเข้าไปหามาดี
ว้าหมดมัน เอาไปแล้วถามมันนั่นน่ะ
มันไม่เห็นตัวแล้ว
แต่มึงมึงแนวไปกล้องหน่อย เฮลโล
เขาเขาก็จะไปสนามบินน้ำกันเนาะ
เออ
เออเขาอยู่สนามบินแล้วเขาหมายแต่
กำลังจะขึ้นไปบอนที่แจ้งอย่างก่อนเลย แจ้งอย่างก่อนขึ้นไป
ยัง
เพราะคนคือแบบโคตรหลาย
กินไม่เก๋
มานี่ ไปใส่
ไป Hungary
ไปยัง
ไปเป็นกะหรี่เอาพวกไปหนังสือ เอามึง
จะจะต้องไปเป็นอันนี้ก็
ไปเป็นแม่เล้า ห้องหน้ามึงดูแล้วถ่ายมากูสิเอา
อีหยัง
กล้องหน้ามึงโทรศัพท์
มันถ่ายวล็อกอยู่
เอาอะ
เออ
อะไรครับเนี่ยกูยังว่าเราเลิกกูเสียซ้ำ
เนาะ
เดี๋ยวเขามา
นี่ก็เป็นบรรดาหมูของเอื้อย และอันนั้นก็หมูของเอื้อยกับแฟน
นี่ก็สนีเนาะ
โสด
สนี อันนี้ก็กะหรี่
เอา
นี่บอกเซลฟี่ส่งมาให้ทุกเมืองเห็นบอก
ไปแล้ว
ไป ไปแล้วเฮานี่นะมึงอะ
หากำเมือง
เอาคนมาเนาะ
ยับ
ไปใส่ต่อ
First first time
เนื้อ เราทุกคนตอนนี้เขาก็
ตอนนี้เนาะ ที่ของเฮามันกระจบลงไปแล้วในการไป
เออ
บาย
ส่งหมู่ของเฮาแล้วก็เอื้อยของมันอยู่ที่ airport
มานี่ เออเดี๋ยวของกู
ส่งไป Hungary โดยตรงจ้า อีกสามปีเจอกันใหม่
ฮัง ฮังกะรี
แม่อีกสามปีจะได้เจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็ชิมาขึ้นรถ
เมือนอน
อู้บรรยากาศมันแปลกๆจังได๋บุแบบ
ฝนตกมันครึ้ม
โมเมนต์แบบโอ้ผมรู้สิว่าเอาเลย แล้วอย่ามันไปสามปีจะมันกลับมาหาเนาะ มันมาโรลี
เขาน่ะไปกินดองมานี่ฮันวาซานวาซาน
แม่นว่ะ <laughs> เดี๋ยวมันมันจะเอาผัวอยู่หันวะ
รถต้องอยู่นี่
ละครไม่ขอตื่น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะปิดคลิปเพียงวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งบ๊ายบาย
บ่สนใจที่บ่
ฮัลโหลทุกคนคลิปยังมันเบิร์ดซำนี่เนาะตอนนี้เขาก็คือเขามาแวะเปลี่ยนยางรถเพื่อที่จะเดินทางกลับอัตตปือด่วนเลยนี่ก็คือยางรถ แล้วนั่นก็คือเมลกำลังนั่งลมกับสร้างอันนี้รู้จักกันเนาะทุกคนเนาะเป็นห้างเปลี่ยนยาง เขาก็มาแวะเปลี่ยนยางแล้วก็สิออกเดินทางเมืองอัตตปือเลยทุกคนเพราะว่าเขาอยู่โดดบ่ได้ทุกคน เขามาอัตตปือเขาก็ต้องได้ป้องเอ้ยบ่แม่นเขามาเวียงจันทน์เนาะเขาก็ต้องได้ป้องกันนั่นป้องกันนี่เวลาเขาไปใส่มาใส่กันยากนะทุกคน เขาก็บ่ค่อยได้ไปใส่ดอก มีแต่เงินพี่น้องแล้วก็ ไปส่งเอื้อยมื้อนี้เนาะแล้วก็สิกลับอัตตปือเลย ตามนั้นแม่ว่าเออ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย